สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan Club ในเกมการกระชับมิตรที่กำลังจะเกิดขึ้น แมนซิตี้สามารถทดลองแท็กติกใหม่และทดสอบนักเตะใหม่ สี่ รายในเกมกับบาร์เซโลนาในเกมกระชับมิตรครั้งนี้ เราจะได้เห็นอะไรบ้าง การดูฟอร์มของโกเมสครั้งแรก เป๊ป กวาดิโอลากล่าวว่าเขาจะใช้งานโกเมสในเกมกระชับมิตรของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่พบกับบาร์เซโลนา โกเมสเริ่มต้นอาชีพค้าแข้งที่บาร์เซโลนา ดังนั้นจึงเป็นสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับเขาในการประเดิมสนามให้กับซิตี้ แบ็กซ้ายรายนี้ถูกเซ็นสัญญาเข้ามาเพื่อสนับสนุนเจ้าคันเซโล โดยเกมการกระชับมิตรครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เห็นว่า เขาสามารถเล่นให้เข้ากับทีมและมีความพร้อมขนาดไหนรวมทั้งคันเซโลได้พักผ่อน ในพรีเมียร์ลีกโกเมสอาจจะต้องรอโอกาสในการออกสตาร์ท ในขณะที่เกมการกุศลครั้งนี้เปิดโอกาสให้เขาได้โชว์ความสามารถและฟอร์มการเล่นของเขา ในเกมการกระชับมิตรครั้งนี้ เป๊ป กวาดิโอลามีโอกาสได้ทดลองกลยุทธ์ใหม่ ซิตี้มีเกมพรีซีซั่นจริงเพียงแค่ สอง เกมเท่านั้น นักเตะซิตี้ทุกคนไม่ได้ลงเล่นในที่สหรัฐอเมริกา ดังนั้นเกมกระชับมิตรระหว่างเกมพรีเมียร์ลีกอาจรู้สึกว่าไม่ได้ช่วยอะไรมาก แต่อาจทำให้กวาดิโอลามีโอกาสทดลองกลยุทธ์โดยไม่ต้องเสี่ยงแต้มใดๆ กุญแจสู่การทดลองเหล่านี้เป็นโอกาสสำหรับผู้เล่นที่ทำการเซ็นสัญญาเข้ามาใหม่ สอง ราย ที่ส่วนใหญ่ยังไม่ได้รับโอกาส ในขณะที่สเตฟาน ออเตกาโชว์ฟอร์มได้ดูดีในการเดบิวต์ในสหรัฐก็ควรได้รับโอกาสในเกมนี้ เคลวิน ฟิลิปส์สามารถลงเล่นเคียงข้างโรดี้หรืออินคายกุโดกัน หรือยืนตำแหน่งคนเดียวที่ตำแหน่งกลางรับ ดังนั้นการแข่งขันนี้จึงควรเป็นโอกาสทดสอบของเขากับคู่แข่งที่ดีตลอด เก้าสิบ นาที ในทำนองเดียวกันในหลายๆเกมที่ผ่านมาจูเลียน อัลวาเรสมีโอกาสได้ลงเล่นเกมมากกว่าฟิลิป แต่การลงครบ เก้าสิบ นาทีเต็มจะช่วยให้จูเลียน อัลวาเรสสามารถโชว์ฟอร์มออกมาได้อย่างเต็มที่ และเพื่อปรับตัวเข้ากับการเล่น ดาวรุ่ง สี่ คนควรถูกนำเสนอในเกมกระชับมิตรในนัดนี้ หากกัวดิโอล่าให้ความสำคัญกับผู้เล่นที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงเล่นมากในฤดูกาลนี้ นั่นจะเป็นการเปิดประตูให้ผู้เล่นอายุน้อยบางคนพยายามสร้างความประทับใจให้กับเจ้านายในเวทีที่โด่งดังที่สุดแห่งหนึ่งในโลกฟุตบอล ลิโก้ ลูอิสสามารถลงเป็นตัวจริงเพื่อให้คลายวอลเกอร์ได้พักผ่อน ขณะที่ลุคเอมเบเต้ก็ควรมีส่วนร่วมเช่นกัน โคพาเมอร์น่าจะสมควรได้ออกสตาร์ทหากเขาเป็นตัวเลือกในทีมชุดใหญ่ ในขณะที่จอร์จวิลสันเอสบรานอาจได้รับโอกาสในการลงเล่นเช่นเดียวกัน ทุกสายตาจับจ้องไปที่บาร์นาโดซิลบาในเกมกระชับมิตรในครั้งนี้ ทันทีที่มีการประกาศนัดกระชับมิตรครั้งนี้ โดยมีกวาดิโอลาเข้าร่วมงานแถลงข่าว เขาเต็มไปด้วยคำถามเกี่ยวกับอนาคตของบาร์นาโดซิลบา เหลือเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์ในการซื้อขายนักเตะ และในขณะนี้ซิตี้ดูมั่นใจว่าบาร์นาโดซิลบาจะอยู่ต่อ แต่ความเป็นไปได้นั้นยังไม่ได้มีการรับประกัน ในเกมการกระชับมิตรครั้งนี้จะเป็นการพบกันของอดีตนักเตะอย่างเฟอร์ราน ตอเรสกับกาเซีย และเป็นบทพิสูจน์ว่าการย้ายทีมของพวกเขานั้นคิดถูก นี่จะเป็นครั้งแรกที่ทั้งเฟอร์ราน ตอเรสและเอริก กาเซียเผชิญหน้ากับซิตี้นับตั้งแต่ที่พวกเขานั้นออกจากเอติฮัดสเตเดียมเพื่อค้นหาโอกาสในการลงเล่นฟุตบอลที่สม่ำเสมอมากขึ้นเพื่อความเป็นธรรมสำหรับทั้งคู่ซิตี้ต้องการเก็บทั้งสองคนนี้ไว้ แต่ก็ตัดสินใจยอมให้ปล่อยตัวกาเซียแบบไร้ค่าตัวและขายตอเรสด้วยมูลค่า ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ ดังนั้นคู่หูหนุ่มชาวสเปนคู่นี้จึงอาจมีประเด็นพิสูจน์ว่าพวกเขาคิดถูกที่ย้ายไปเล่นที่บาร์เซโลนา และพวกเขาทำได้จุดนั้นด้วยการช่วยให้ทีมของพวกเขานั้นชนะอย่างเป็นมิตรในวันพุธ นี่ก็จะเป็น ห้า ประเด็นหลักนะครับที่เราจะได้เห็นในเกมกระชับมิตรในครั้งนี้ ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับฟังจนจบรบกวนทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ